สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วนะคะกับบ้านชวกรค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กกับพี่ต้นนะคะ จะพามาอาบน้ำไก่ค่ะ นี่นะคะ ขนสกปรกสกปรกต้องอาบน้ำอย่างนี้เลยค่ะ จุ่มน้ำนะคะ แล้วก็เอาน้ำยาอาบน้ำสุนัขก็ได้ค่ะมาอาบให้นะคะ แล้วก็แปรงขนแบบนี้เลย ค่อยๆแปรงนะคะ แล้วก็อย่าแปรงย้อนขนนะคะ แปรงไปทางเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ แปรงให้น้องสะอาดสะอาดนะคะ แปรงทั้งสองข้างเลยค่ะ เน้นตรงที่เปื้อนเยอะๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ แต่ไม่ต้องแปรงแรงมากนะคะ นี่ค่ะ ตามภาพเลยค่ะนี่ แปรงทุกซอกทุกมุมค่ะ ตรงที่เปื้อนๆสกปรกสกปรกค่ะทุกคน นี่นะคะ แปรงเสร็จแล้วก็จับจุ่มน้ำล้างตัวได้เลยนะคะ นี่ค่ะ พออาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเป่าขนกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ เป่าเพื่อให้ขนน้องแห้งนะคะ ถ้าเอาไปตากแดดเลยอ่ะ น้องอาจจะเปลี่ยนสีขนได้เป็นสีเหลืองนะคะ จะไม่สวย เป่าให้แห้งก่อนเนาะ น้องจะได้ไม่หนาวด้วยค่ะทุกคน นี่พอเป่าให้ขนฟูๆนะคะ ค่อยจับน้องๆมาอาบแดดแบบนี้เลยค่ะ น้องขาวสะอาดโอโม่ยังคะ นี่นะคะ พออาบน้ำแล้ว ก็จะขาวแบบนี้เลยค่ะทุกคน